กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์กันอีกแล้วนะครับก็ในวันอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับเกมปลูกผักทำฟาร์มที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกัน แล้วก็เกมปลูกผักทำฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาน้อยในปี 2022 นี้เลย ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถเข้ามาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Don't you know I might adore you? I'm gonna make the time move.
โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Tale of Season นะครับสำหรับเกม Tale of Season เนี่ยจะเป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่จะมีภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆเลยภายในเกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถสร้างตัวละครของเราได้ว่าจะเอาตัวละครหน้าตายังไงหรือว่าจะเอาเพศอะไรแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตาม quest เล่นตามภารกิจไปเรื่อยๆนะครับมันจะมี quest ต่างๆให้เราทำด้วยเราเนี่ยสามารถปลูกผักทำฟาร์มหรือว่าเราเนี่ยจะเลี้ยงสัตว์ก็ได้เราเนี่ยสามารถไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาใช้สำหรับการปลูกผักได้เช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้นะครับสามารถปรับได้360องศาเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้แต่ว่าเกมนี้ยังไม่ลง store ไทยมีเฉพาะ store ต่างประเทศเท่านั้นนะครับผม
We could do, oh. Tick tock, we alone now.
จะมีชื่อว่า My Time at Portia นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่บวกผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มบวกผสมแนวผจญภัย Open World เข้าไปด้วยนะครับภายในเกมนี้ครับเราเนี่ยสามารถทำฟาร์มของเราหรือว่า craft ของสร้างบ้านได้แล้วก็เราเนี่ยสามารถไปตะลุยในด่าน NPC ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเรายังใช้ skill ของตัวละครได้ด้วยคือแบบ skill ในภายในเกมค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวแล้วแต่เราเนี่ยว่าจะอัพสายอะไรหรือว่าเราเนี่ยจะอัพสายไหนๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีเยอะเลยนะครับเราเนี่ยสามารถไปคุยกับ NPC เพื่อสร้างมิตรภาพได้เช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆเพราะเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC ด้วยนะครับแล้วก็ map ในตัวเกมค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับเป็นเกมเสียตังค์นะสำหรับใครที่อยากซื้อก็รอมาลดราคากันก่อนกันได้หรือว่าสำหรับใครที่มีตังค์ก็สามารถซื้อไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะ สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sunrise Valley นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วเราเนี่ยก็ต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายนะครับภายในเกมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากแค่เราเนี่ยบริหารจัดการฟาร์มของเราหรือว่าเราเนี่ยสามารถไปฟาร์มของได้ตามในจุดต่างๆหรือว่าใน map ต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในตัวเกมมันก็จะมี map ที่เปิดให้เราเล่นอื่นๆด้วยนอกจากฟาร์มของเรานั่นเองนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะโอเคเลยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะครับผม
Make sure you tie up your lace, ayy. When I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans, you was a part of the gang, no. Now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8.
สำหรับเกมที่4เนี่ยชอบเกมที่เป็นเกมฝีมือของคนไทย แล้วก็มองหาเกมฝีมือของคนไทยเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าสารไทย ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีอยู่นานมากๆ แล้วก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วก็ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำลงมาในมือถือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมสารไทยเนี่ยจะเป็นเกมแนว RPG บวกผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มแล้วก็บวกผสมแนว open world เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถเลือกอาชีพได้ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งตั้งแต่อาชีพที่เป็นนักรบนายพรานพ่อค้าหมอผีหรือว่าเกษตรกรก็ทำได้นะครับแล้วก็ภายในเกมเนี่ยจะมีหมู่บ้านหรือว่าจะมีภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยแต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปถ้าเราเนี่ยเลือกเป็นอาชีพทหารหรือว่านักรบนะครับเราเนี่ยก็จะมีความอึดเพิ่มมากขึ้นตายยากเพิ่มมากขึ้นภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่มีกี่สเปคเลยภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์เนาะก็สำหรับใครที่ไม่มีตังค์นะครับก็ต้องรอมาลดราคาก่อนได้หรือว่าสำหรับใครที่ต้องการที่จะซื้อเล่นก็สามารถเข้าไปซื้อไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Ain't no second chance coming for your ass. Turn to ash, burning rubber now I'm better push the gas like.
I did a dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
โอเคนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมครึ่งทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมที่มีชื่อว่า 100 Day นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะจำลองสถานการณ์เป็นผู้ผลิตไวน์ชั้นนำที่ทำมาจากฟาร์มองุ่นนะครับภายในเกมนะครับจะทำให้เราเนี่ยเล่นตั้งแต่การสร้างโรงงานในไร่ต่างๆสร้างผลผลิตต่างๆเพื่อมาทำไวน์ของเราแล้วก็เราเนี่ยสามารถทำเครื่องจักรหรือว่าทำไวน์เนี่ยใส่ ผลผลิตออกไปขายได้ด้วยนะครับก็คือเกมนี้ค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เราไปเพลิดเพลินกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะไม่กินสเปคเลยนะครับคือมันค่อนข้างจะเรียบง่ายด้วยแล้วก็เกมนี้มีสภาพอากาศด้วยนะครับก็มีสภาพอากาศให้เราจัดสรรว่าไวน์ตัวนี้ช่วงนี้ไวน์ขายได้เท่าไหร่หรือว่าช่วงนี้ไวน์ขายไม่ได้ก็แล้วแต่เราว่าเราเนี่ยจะบริหารจัดการยังไงหรือว่าเราเนี่ยจะสร้างมันยังไงก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้ เป็นเกมเสียตังค์นะครับก็สำหรับใครยังไม่มีก็ต้องรอลดราคาก่อนสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก่อนก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับเนาะ
Without the melody to set us free, singing destiny.
ต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Pig Farm 3D นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมทำฟาร์มที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าของฟาร์มที่จะเลี้ยงหมูต่างนะครับคือภายในเกมเนี่ยจะมีหมูให้เราเลี้ยงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เราเนี่ยสามารถผสมพันธุ์หมูให้มีความแตกต่างหรือว่ามีความแปลกใหม่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็หมูแต่ละหมูเนี่ยก็จะมีคลาสแตกต่างกันไปด้วยเราเนี่ยสามารถทำความสะอาดพวกหมูต่างๆหรือว่าไปจับหมูต่างๆได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์ ทำฟาร์มอยู่ก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะ สำหรับเกมที่7เนี่ยก็จะเป็นเกม ที่มีชื่อว่า My Dear Farm นะครับสำหรับเกม My Dear Farm เนี่ยก็เรานี่จะรับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่จะมาสร้างฟาร์มของเราในพื้นที่ของเราเลยนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีผักต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะซื้อพันธุ์อะไรมาปลูกแล้วก็เกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถตกแต่งบ้านของเราได้ด้วยนะครับก็คือแบบตกแต่งให้จะมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นจัดอะไรต่างๆซื้ออะไรต่างๆเข้าบ้านของเราแล้วก็ตัวเกมมีตลาดให้เราไปซื้อขายผักกันด้วยนะครับเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็จะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบภาพแนวสไตล์แนวนี้หรือว่ามองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงเนาะ สำหรับเกมที่ 8 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Pocket Vegetable Garden นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะสร้างฟาร์มของเราแล้วก็บวกผสมร้านด้วยนะก็คือเราเนี่ยจะปลูกผักทำฟาร์มแล้วก็เอาของจากฟาร์มของเราเนี่ยมาขายให้สัตว์ต่างๆเพื่อนำไปกินกันหรือว่านำไปทำอาหารกันนั่นแหละแล้วก็ตัวเกมนี้ครับจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีโหมดตั้งแต่โหมดที่เราเนี่ยต้องเอาของเนี่ยไปส่งสินค้าในเรือหรือว่าเราเนี่ยจะเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับก็จะเป็นพวกปลาต่างๆที่เราเนี่ยสามารถนำมาเลี้ยงในตัวเกมได้นะครับเนาะแล้วก็พวกผักต่างๆเราเนี่ยสามารถซื้อมาปลูกได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนจะเอาอะไรก็สามารถซื้อกันได้ระบบการเล่นภายในเกมจะเป็นระบบการเล่นแบบแนวตั้งภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว 2D แล้วก็เป็นมุมมองด้านข้างนะครับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
No, I might adore you. I'm gonna make the time move slower. We could do whatever, yeah, sun's out, make the clouds move over. We could do whatever, yeah. I'm gonna make the time move slower.
สำหรับเกมรองสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Sumikko Gurashi Farm นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะสร้างหมู่บ้านเกษตรกรรมนะครับก็คือเราเนี่ยจะลงไปสู่การทำฟาร์มแล้วก็พัฒนาหมู่บ้านต่างๆโดยการที่เราเนี่ยอันดับแรกเราอาจจะต้องสร้างแบบฟาร์มของเราแล้วก็นำสินค้าหรือว่าผลผลิตของเราเนี่ยไปขายแล้วก็พัฒนาหมู่บ้านของเราให้มีความใหญ่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีของตกแต่งฟาร์มหรือว่าของตกแต่งหมู่บ้านค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันให้เราเนี่ยไปตกแต่งกันเลยนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะมีความน่ารักมากๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Tick tock, we alone now, and my thoughts are frozen, frozen now. Seeing pixels in slow.
สำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมที่แบบเล่นชิลๆแล้วก็อยากหาเกมแนวทำฟาร์มด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Farm Idol นะครับสำหรับเกม Farm Idol นี่จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้เป็นนักบริหารเมืองแห่งเกษตรกรรมอีกแล้วเมืองของเราเนี่ยมีเกษตรกรรมที่ค่อนข้างจะรุ่งเรืองนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยจะสร้างหมู่บ้านของเราขึ้นมาและสร้างบ้านที่เป็นปลูกผัก สร้างบ้านที่เป็นการเลี้ยงสัตว์หรือว่าสร้างบ้านที่เป็นต่างๆ ก็มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีตัวละครต่างๆ ที่สามารถเลือกมาได้ว่าจะปลูกอะไรจะปลูกอะไรยังไงต่างๆนะครับเพราะว่าแต่ละตัวละครก็ความสามารถในการปลูกแตกต่างกันไปบางตัวอาจจะปลูกข้าวโพดบางตัวอาจจะปลูกผลไม้ต่างๆ หรือว่าเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราเนี่ยจะเอาตัวละครตัวไหนมาเล่นกันนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่ได้สวยอะไรมาก ก็จะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักในตัวเดียวภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูง ระบบการเล่นของตัวเกมนะครับจะเป็นระบบการเล่นแบบแนวตั้งนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถเข้าไปโหลดเข้าไปลองกันได้นะครับสำหรับเกมนี้ เป็นบ้างสำหรับ 10 เกมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Speaking tongues in my head, yeah, that's the way you want it. She called me baby, you're not wasting time. But how could I let her go? Don't you know I might adore you? I'm gonna make the time move slower. We could do.